สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะพี่น้องอยู่กับช่องจอนนี่และเพื่อนโชว์ Official ค่ะ ได้ไปกินไหมตีน้อยเมื่อคืน
ไป
ไปตอนไหนอะ
ไปตอน เลิกจากนี้กลับไปเลย
ตีใดพอตีบ่
ตีหนึ่งกลับมา
ตีหนึ่งกลับมาแล้วพุ่น
ทรงผม สุดสีแล้วไว
ยังแม่ล่าสุดสิยืมชุดอันโชว์คอนเสิร์ต
ๆใส่เลยปะล่ะ
ได้
บอยอมตัดไงบอลงทุนไง
มีเงินอ่ะขอตังค์
อีโพด
แล้ววันนี้เราซ้อมใส่ดนตรีสดเหรอ
ใช่ โอ้เรามันทันได้อยู่ไหม ได้แน่นอนมึง
มั่นใจเท่านั้น
แม่รันเลยเหรอคะตั้งแต่แรก
สวยจังวันเนี้ย
ร้านหลักอ่ะสิมาเฮ็ดเชือกใหม่เพราะว่า
เนี่ยพูดอะไรเป็นคนเลือกที่ไหน
เป็นอย่าง เป็นอย่าง
เป็นสาวขอนแก่น
รู้สึกยังปวดแล้วเหรอ
แม่รัน
ร้านแล้วก็สิเฮ็ดห้องออกใหม่ เชือกเพลง
แค่นี้เลยค่ะ
พี่น้อง วันนี้เราก็สิมา ซ้อมใส่ดนตรีสดนะคะ ซ้อมใหม่พี่น้องเพราะว่าสคริปต์ใหม่เนาะค่ะ
แม่
สคริปต์
อันเราบ้างเหรอ
ออนทัวร์ภาคอีสานก็อีกอีกสิเป็นสคริปต์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดสิ่งที่มันเต้นเต็มเต็ม
แล้วก็สิเพิ่มโชว์ใหม่เนาะค่ะ
แต่ว่าต้องแก้ทางผู้หญิงก็ต้องแก้ทางผู้ชายผู้ชายก็ต้องแก้ทางผู้หญิงแต่ไม่ปล่อยทายอ่ะ ทางเคยเต้น
ซิต้า ซิต้าค่ะซิต้าค่ะเออไหนเออไหนจำได้ดิ ซิต้าค่ะ โอ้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  ไม่ เออเดี๋ยวเรามาหาเดี๋ยวมาหา บรรยากาศพี่น้อง หน้าโดมซ้อมเนาะค่ะ
องค์สุทธคารฟานาแผ่นนครหลวง ประทุมเกสรเมียหักอยู่เสวยเฮียงข่าว ส่วนว่าจอก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฮอดประทุมเกสรเมียฮักหยุดไว้ซะก่อน อันหม่อมฉันสิถวายบังคมซะก่อนซึ่ง
อยู่เสวยเฮียง อยู่เสวยเฮียงเท้าก็เบรกก่อนบัดนี้ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เอ อ
แล้วจังบอกต่อบัด
บ่
เนาะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
เอาพ่อแม่จะได้ขึ้นได้แม่ติมเราติจ้า นั่น
เอกมานี่ลูกเอก เอกมานี่ลูกมานี่
พาพี่น้องเลาะโดมจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศก่อน
ไปรับค่ะ
ปวดแขน แขนข้อยอักเสบได้ใดบุ ข้อยนอนทับแขนเจ้าของข้อยปวดอยู่สองมื้อแล้วบ่ทันเซาอยู่
เรียบร้อย ป้าหนูนอนบักหลายแต่ว่าหนูก็อยากนอน
นอนประมาณตี ตีสี่ตีห้านี่ล่ะเมื่อคืนนี้ เล่น เบิ่งอั่น YouTube เบิ่งนู่นนี่นั่น เบิ่งต่างต่างนานา
เขาชินเวลาอันดึกๆเลย
แม่น มันเป็นเวลาประมาณนั้นเนาะ
นอนเช้า
เวลานอนเช้านอนหยัง
นอนเช้า
ปกติตอนกลางคืนเราก็ไม่นอนไง เราก็เลยแบบ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นบรรยากาศที่แบบว่าต้องได้นอนยามเช้าคือเก่า ม่วนบ่น้อเสียงอีสานเมื่อคืนนี้เพิ่นไปเบิ่งเสียงอีสาน
ได้ไปบ่เมื่อคืน
ไปฮอดตีใด
ฮะ
ไป ไปตำ ไปลำเรื่อง
แต่ว่าคนหลายหลาย
อ้าว เขาเจ้าเบิ่งหมอลำดึกเนาะ
อ้าวเรา เสื้อ
ทางอุดรเราเบิ่งหมอลำดึกคือกันล่ะกับกรุงเทพ
ตีหนึ่งคนซื้อบัตรมาท่านเปิดอ่ะฉันต่อแถวซื้อบัตรอยู่เลย
ฝนมันตกอยู่ป่า ลาดอยู่
เดี๋ยวออก
ไอแพมบ่มาเลยมื้อนี้ อันนี้ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าครึ้มหรือเปล่า
โอ้อันนี้ฟ้าครึ้ม
<laughs>
รู้สึกว่าสวยขึ้นเป็นพิเศษไหม
ปกติบ่สวยบ่หรือจั่งใด
เออแสดงว่าที่ผ่านมาแบบ
บ่สวย
หนูบ่เคย แต่ว่าผลไม้ของพี่โกหนูบ่ทันได้กินเลย
มี มีอยู่ในรถมี <laughs>
ของพ่ออะไรนะคะ
พ่อพ่อสนธยาหรือเปล่าใช่ไหมพ่อสนธยา
อ๋อ คุณพ่อแห่งชาติ
เดี๋ยวฉันพาไปเที่ยวขอนแก่นอีกรอบนึงคือจำไม่ได้เลยนะ
ไม่ไปแล้วค่ะ ขอบคุณพ่อสนธยานะคะสำหรับผลไม้
เออ
มีอย่างแน่พี่โก
มี มีองุ่นไซมัสแล้วก็
อุ้ยมันมากินอาทิตย์ห้าเรามากินบอก อ๋อแต่มากินแล้ว
ต้องรีบกินนะถ้ามันไม่เย็นแล้วมันไม่กรอบ
กินแล้วค่ะเมื่อคืน
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บบ่หมายถึงว่าบ่เย็นแล้วแต่ว่ามัน
อ่ะแม่นบ่ข้อยเคยได้กินองุ่นไข่ปลา บ่เข้าใจ
อ๋ออันนั้นก็
ไข่ปลาก็อร่อย
ไข่ปลาของของไม่เสี่ยวแต่ว่าอันนี้ของพ่อสนธยาเขา
โอ๊ย
แต่ว่าใส่มาคัดแบบ
อ๋อ มันคนละคน
แต่ละคนเขาเหมาให้น้องแพงเป็นพิเศษไง
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ
สะออนเนาะ บ่ได้กินองุ่นใส่มัดใส่หยัง
บอ ถ้ามาตอนคนหลายๆน้องครับแพงก็สิได้ก็สิได้แบ่งหมู่กินนะแต่
กูพูดไม่ได้กินซะเด
อยู่ท้ายรถคุณแม่ ไปแบกออกก็พอ
กูกูก็ว่าได้กินเดี๋ยวดิ
ไปเอามากินเดี๋ยวนี้ เอามากินเดี๋ยวนี้เลย
มันเหี่ยวหมดแล้วบอก เหี่ยวหมดแล้ว
หนูกินแต่บักองุ่น
<laughs> ใส่มัดตากแดดบ่
ใส่มาตากแดดโอ้แห้ง
แต่ตอนหนูกินมันไม่เย็นแล้วนะคะ
ใช่ไหม
เพราะว่าหนูกินประมาณห้าทุ่มนี่แหละ
เขาเอาซื้อน้ำแข็งมาแช่
มันก็อร่อยเหมือนเดิม
เอ๊ะ
ร้านพี่โก้ใช่ไหมคะ
หลานหลานสาวขายมันนี่ไงก็เลยมันของใหญ่แล้วอะไรอยากให้ขับรถก็เลยแบบไล่สดขายให้พอดีพ่อพ่อเพิ่นก็เลยเขาว่าเพิ่นเพิ่นก็เลยเหมาให้ก็เลยว่าได้ไปขายตลาดนัด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งทายนะ
อ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อหักน้องหักแพงด้วยนะครับ
พี่ตังไปใส่วะ
ไม่รู้เขาไปไหนมา
แล้วฝืนไป
ไปดูหมอลำกับเขาไหมเนี่ยคุณครูไปไหมเมื่อคืนเนี่ย ป๊าด
มะแลงเสียงวิหค เขาสิไป เขาสิไปเบิ่งเขาสิให้กำลังใจเสียงวิหคมื้อแลง
ก้อนพ่อเรียนไปฮอดเลย
คุณหมอเต้ยส่งไปที่เข้ากลุ่มศิลปินหน่อย
บขสสาม บขสสามใกล้ๆนี่
สารคามบอก
กาฬ อุ๊ย ขอนแก่น
บขสบขสว่า
ใกล้ๆนี่ บ่ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายติ
ไป
อ่า
โอ้ยหนูเพิ่งกินมาเมื่อคืนนี่
เขากินแล้วบ่วานนี่ เออ
กินบักลายหนึ่ง หมดแล้วนะคะหมดพร้อม
นี่เด้ ก็ไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายน้องอะหยัง
หมดเลยไม่ได้เกี่ยงกันเลยเมื่อคืนนี้
คือต้องไปกินตีน้อยพี่น้องไปสาวขอนแก่น
สั่งใครสั่งมัน
ไปแม่
ผู้ว่ายังเกาะถ้าไปขอนแก่นอีกรอบนึงนี่คือจือบ่ได้บ่
ของน้องอาอาย ไม่ไปแล้ว
เขาจือบ่ได้บ่
ถ้าไปก็จะไปกินตีน้อย
เออ
อย่างเดียว ยังมากหลายเนี่ย
ไป แล้วฟ้าขึ้น แล้วฟ้าใสพอเรียกฟ้าใสขึ้น
มันมีตลาดที่มันอยู่หลังตีน้อยอะค่ะ
ใช่
บางไงมูหนูไปเดินเมื่อคืน
บ่แม่นเขาบ่ได้เอิ้นตลาดเขาเอิ้นงาน
ไองานเทศกาลบอลลูนกระตุ้นเศรษฐกิจ
อุ้ยมีบอลลูนบอ
ใช่มีมี
ไปมาแล้วค่ะไม่มีอะไรเลย
ประเภทน้องเตรียมตัวซ้อมกันค่ะเจอ
เอ้า เขาออกกันเบิดแล้วบ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลินโชว์ Official นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่
อีหลีว่ามีอยาก มีตลาดปลาหมึกตลาดเสื้อเสื้อผ้าเก่า
โอ้
ะ
บ้า